ถ้าในกรณีที่มีคนบอกว่าความตายที่เดินมาถึงเราในทุกๆวันเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะ แบบมันตายเสียก่อนตายยังไง อันนี้เป็นคำถาม เหมือนเรามองถ่านในเตาอย่างเงี้ย คือถ่านมันถูกไฟไหม้มาก่อน ถูกไหมคะ มันตายมาก่อน เสร็จแล้ว มันก็มาให้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คือถ่านที่ถูกไฟไหม้เนี่ย เป็นเหมือนกับว่า มันได้สูญเสียอะไรบางอย่างไปแล้ว มันเป็นถ่านแล้ว แต่เห็นไหมคะว่า ถ่านมันกำลังให้ชีวิต มันดูเหมือนสูญเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ดูเหมือนตายไปแล้ว แต่มันกลับกลายเป็นการให้ชีวิตจากสิ่งที่ตายไปแล้วด้วย คุณแม่อยากให้เห็นสิ่งเหล่านี้ก่อน แล้วเราจะเข้าใจ ในประเด็นที่เรากำลังจะอ่านบทธรรมในเช้าวันนี้ ทำไมเราพูดถึงเรื่องความตายได้ในหลายมิติ มีหลายคนบอกว่าขอให้คุณแม่สามารถที่จะ อธิบาย ในมิติที่มองเห็นในแต่ละขณะ ซึ่งก็ มีสิ่งแวดล้อมในแต่ละขณะที่มัน ส่งเสริมเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถ้าถามคุณแม่ว่าขณะนี้ คุณแม่นั่งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมให้คุณแม่แสดงธรรมไหม มันอยู่ที่คุณแม่มองอะไร ถ้าคุณแม่มองความ เป็นฐานอย่างเมื่อกี้นี้ อย่างคนที่เข้าใจการปฏิบัติซึ่งมันกำลังฝึกอยู่เนี่ย มันจึงทำให้คุณแม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ลึกกว่าสมัยตอนที่คุณแม่เป็นเด็กแล้วมองฐาน มันต่างกัน แต่ว่าวันนี้ขณะนี้ณเวลานี้ ขณะที่คุณแม่ทำงานด้วยถ้าสิ่งแวดล้อมมันสะเทือน คุณแม่ก็จะยิ่งมี ความเข้มข้นมากในการโฟกัส มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง แต่ว่ามันจะมีความเข้มข้นในการโฟกัส มันเหมือนไม่มีแรงบีบ มีแรงบีบให้พยายามที่จะต้องต่อสู้กับความไหวต่างๆที่อยู่รายรอบ แล้วโฟกัสให้ได้ อันนี้ก็ต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญขึ้น กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือใช้ปัญญามากเลย การใช้ปัญญาในการสื่อสารและทำให้เกิดการเดินไปถึงเป้า มันจะได้พลังของตัวเราเอง สิ่งแวดล้อม ไปด้วยกัน ในเวลาที่ดีที่บางครั้งเราอาจจะเห็นการคิดที่มันเป็นปิ๊งแวบหรือการบรรลุความคิดในแต่ละเรื่องด้วยวิธีการอย่างนี้แหละค่ะ ด้วยวิธีการที่เรา จัดความเป็นกัลยาณมิตรพระอาทิตย์ขึ้นเป็นดังกัลยาณมิตรนะคะ เราเห็นเลยว่ารุ่งอรุณของชีวิตก็คือกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรก็คือเพื่อนหรือสิ่งแวดล้อมนะคะชี้ช่องทางที่ถูกต้องถ้าเมื่อใดก็ตามเรายังใช้ปัญญาในการชี้ช่องทางที่ถูกต้องอยู่เราก็จะกลายเป็นคนที่สามารถใช้ปัจจุบันขณะนั้นอย่างสมบูรณ์ที่สุด ด้วยการมีกัลยาณมิตรและเดินอยู่บน อริยมรรคมีองค์8ซึ่งก็เป็นดังกัลยาณมิตร อริยมรรคมีองค์8เป็นดังกัลยาณมิตรเป็นอย่างไรเล่าก็คือการเดินด้วยปัญญาของเรา ที่มีสัมมาทิฏฐิเห็นว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดานะคะ วันนี้คุณแม่อยากจะให้ทุกท่านลองฟังขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ผู้ตายไม่เสียทีอันนี้คือชื่อตอนของเราเลยเราพูดเรื่องความตาย เป็นบาลีพระพุทธภาษิตนะคะ ที่ตรัสไว้กับทันตภูมิสูตรนะคะเป็นทันตภูมิสูตรตรัสแก่ อัคคิเวสนพราหมณ์ที่เวรุวันค่ะ อัคคิเวสนะ ถ้าภิกษุเถระ หรือภิกษุปูนกลางหรือ ภิกษุใหม่ก็ตาม ที่ยังไม่เป็นขีณาสพพระอรหันต์แล้ว ทำกาละลงไป ก็ย่อมถึงซึ่งการนับว่าตายแล้ว ทำกาละแล้ว ทั้งที่ยังฝึกไม่เสร็จ ดุจดังช้างแก่ หรือช้างปูนกลางหรือช้างหนุ่มของพระราชาที่ยังฝึกไม่ได้ ตายลง ก็ย่อมถึงการนับว่าตายแล้ว ทำกาละแล้ว ทั้งที่ยังฝึกไม่เสร็จ ฉันใดก็ฉันนั้น อัคคิเวสนะถ้าภิกษุเถระหรือ ภิกษุปรูนกลางหรือภิกษุใหม่ก็ตาม เป็นขีณาสพคือเป็นพระอรหันต์แล้วทำกาละ ลงไปก็ย่อมถึงซึ่งการนับว่าตายแล้ว ทำกาละแล้วย่อมเสร็จการฝึกแล้ว ดุจดังช้างแก่ หรือช้างปูนกลางหรือช้างหนุ่มของพระราชาที่เขาฝึกดีแล้วตายลง ก็ถึงซึ่งการนับว่าตายแล้วทำกาละแล้วอย่างเสร็จการฝึกแล้วฉันใดก็ฉันนั้น บทนี้เป็นเหมือนการเตือนนะคะ อย่าเป็นคนผัดผ่อนกับเวลาที่ประเสริฐที่สุด คือในขณะนี้ ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุด เพราะเรามีอิสรภาพอย่างที่สุด เหมือนนกอินทรีที่บินอย่างมีอิสรภาพ เขาต้องรู้ว่าเป้าหมายเขาไปไหน นกอินทรีต้องมีปีกข้างหนึ่งเป็นปัญญา และปีกอีกข้างหนึ่งเนี่ย ต้องมีกรุณา ไม่งั้นการไปของนกอินทรี มันก็คือการไปหาเหยื่อ แต่ถ้าเรามองเห็น ตัวเรานะ มีความสมบูรณ์ได้ในปัจจุบันขณะ เราไม่ต้องไปไหน เราเดินอยู่บนมรรคา คือหนทางอันประเสริฐนี่แหละค่ะ เมื่อเราเดินอยู่บนมรรคาบนปัญญาศีลแล้วสมาธินะคะ ยังไงเราก็ถึงนะคะ แม้สิ่งแวดล้อมเรามันจะไม่ได้เกื้อกูลนะคะ แต่การเดินของเรา มันคือการเดินไปถึง ในทุกก้าว เมื่อคืนนี้คุณแม่ก็ได้อบรมนักบวช แล้วเช้านี้ก็ยังสังเกต ตัวเองอยู่ ถ้าเราตายเสียก่อนตายได้จริงๆ การพูดคุยในวงสนทนาของเราเนี่ย มันจะมีความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้บวชเก่า ผู้บวชกลางใหม่กลางเก่า หรือผู้บวชใหม่ที่นั่งสนทนากัน ถ้าเราทำกิจในปัจจุบันขณะของเรา ให้เป็นเวลาที่เราฝึกอยู่ เราไม่ผัดผ่อนนะคะ เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความชำนาญ ในทุกเรื่องราว ชีวิตมันจะจริงมากกว่า ที่จริงวันนี้คุณแม่ก็ตั้งใจที่จะมานั่งตรงนี้ แล้วก็ พูด ใช้คำว่าพูด คุณแม่ก็สังเกตว่ามันจะมี3กลุ่ม ถ้าเราเป็นผู้บริหาร กลุ่มหนึ่งเราจะพูดยังไง เขาไม่ได้ฟัง เมื่อเขาไม่ได้ฟังเขาก็ไม่รู้ เมื่อวานนี้ในขณะที่คุณแม่พูดกับการมีผู้ฟัง ถึงจะพูดยากยังไง ก็ยังพยายามฟัง เลือกที่จะฟัง และบางเรื่องก็อาจจะไม่ฟัง เพราะเลือกได้ มีสัมมาทิฏฐิเป็นดังกัลยาณมิตรเลือกได้ อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกที่ฟังแต่ตีความ ไม่เข้าใจ เพราะว่าการตีความมันมาจาก สิ่งที่มันไม่ได้ฝึกสังเกต คุณแม่ฝึกสังเกตมาก ไม่ใช่เพราะว่าคุณแม่ไม่อยากตีความ คุณแม่ไม่อยากใช้อคติของเราไปจัดการใคร ไม่อยากเป็นคนที่ ไม่ได้ฝึกแล้วก็ตายไปทั้งๆที่ยังฝึกไม่เสร็จ คนที่เขาฝึก ถึงแม้ว่าจะบวชใหม่แล้วฝึก เขาก็จะสังเกตแล้วฟัง บางทีคนที่อยู่นานซะอีกกลับไม่ฟัง เพราะเราคิดว่าเรายังมีเวลาอยู่เยอะ เราจะมีภัยในอนาคตเกิดขึ้นทุกคนแหละ อยู่ที่ว่าใครจะผ่าน อนาคตนั้นเพราะการฝึกดีแล้วในปัจจุบัน ปัจจุบันจึงสำคัญที่สุด ปัจจุบันเป็นเรื่อง ที่จะทำให้เรา มีอนาคต ที่แข็งแรงที่สุด คนที่นั่งกลัวอนาคต แล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ทำ นี่น่ากลัวมากนะ พวกเนี้ยตายซะตั้งแต่ยังฝึกไม่เสร็จนะ การพูดคุยมันทำให้คุณแม่เห็นเลยว่า คนที่มาจากการเลี้ยงดูและประสบการณ์การใช้ชีวิตหรือแทบจะพูดว่าในพุทธศาสนาเราก็เห็นว่าจริตของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะการเลี้ยงดูเนี่ย มันส่งผลอะไรบ้าง มันส่งผลให้เรา มีชีวิตที่มี character และปัจจุบันขณะ ถ้าคนที่เขาสังเกตกันมาเยอะเขาก็จะบอกเราว่าอีกนิดเดียวนะ เราก็จะก้าวผ่านมันได้หรือเขาก็อาจจะต้องชวนและหาศิลปะกับเราเยอะหน่อยในการที่จะพาพวกเราเดินเพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่ามันยังฝึกได้ถึงแม้ว่าจะฝึกนานอย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่าความเป็นกัลยาณมิตร คือยังช่วยอยู่แต่ต้องใช้ปัญญานะ ใช้ปัญญาในการช่วยเลย ถ้าใช้ปัญญาได้เราก็จะเห็นเลยว่าขณะนี้ เราคมขึ้นเพราะการฝึก คมขึ้นเพราะการฝึกแปลว่าอะไร แปลว่า เราจะไม่เป็น ชีวิตที่ตาย แบบฝึกไม่เสร็จ เราฝึกเสร็จจนเป็น ขีณาสพก็คือเป็นผู้ที่พ้นทุกข์แล้วก็ยังต้องฝึกต่อไป ฝึกคนอื่นด้วย เพราะบรรดาผู้ที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีแล้วก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็นแรงบันดาลใจเป็น spiritual leader สำหรับคนสมัยนี้นะคะ ที่ดี